สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษานะครับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะขึ้นหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องพฤติกรรมทางเพศนะครับ ก่อนที่เราจะไปขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นี้เดี๋ยวเราไปทบทวนนะครับวิดีโอเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับในเรื่องของบทบาทหน้าที่นะครับของพี่น้องแล้วก็บทบาทหน้าที่ของญาตินะครับแล้วก็สรุปนะครับของเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วเราไปขึ้น เรื่องของพฤติกรรมทางเพศกันครับเดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยครับ สรุปบทบาทหน้าที่สมาชิกภายในครอบครัวนะครับสมาชิกทุกคนนะครับต้องช่วยกันปฏิบัติ ตามบทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับในครอบครัวจึงจะมีความสุขและเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับหัวข้อ บทบาทหน้าที่ของตนเองนะครับเชื่อฟังพ่อแม่ ผู้ใหญ่ในบ้านนะครับช่วยเหลืองานบ้านเท่าที่เราเนี่ยสามารถทำได้แล้วก็ประหยัดอดออมนะครับพูดจาไพเราะและตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ บทบาทหน้าที่ของพ่อแม่ และผู้ปกครองของเรานะครับก็เป็นผู้นำเป็นที่ปรึกษาคอยอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดีนะครับเอาใจใส่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนะครับแล้วก็รักษาความสะอาดและก็ความเรียบร้อยภายในบ้านนะครับรวมถึงเก็บออมและหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวครับ บทบาทหน้าที่ของพี่น้องนะครับพี่น้องเนี่ยก็ควรที่จะมีน้ำใจต่อกันนะครับไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับรู้จักแบ่งปันแล้วก็เสียสละ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ให้เกียรติและรู้จักการให้อภัยครับ บทบาทหน้าที่ของญาตินะครับช่วยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้านนะครับอบรมเลี้ยงดูลูกหลานนะครับให้เป็นคนดีแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลานนะครับมีน้ำใจ มี การช่วยเหลือนะครับเมื่อครอบครัวมีปัญหานะครับ จบไปนะครับสำหรับวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะไปขึ้นในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะครับแล้วก็ความภาคภูมิใจในตนเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหากันเลยครับ พฤติกรรมทางเพศ สาระสำคัญ มนุษย์แต่ละเพศมีความแตกต่างกัน แต่สิ่งที่ทุกคนจำเป็นต้องมีคือ เพื่อนที่คอยพูดคุยให้ความช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันปฏิบัติตนเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน นอกจากนี้นะครับการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับเพศของตนเอง และกาลเทศะตามมารยาททางสังคมทั้งกิริยาท่าทางและคำพูด จะทำให้ดำเนินชีวิตอยู่ร่วมกับเพื่อนและผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุขครับพฤติกรรมที่เหมาะสมกับเพศของตนและความภาคภูมิใจในตนเอง มนุษย์นอกจากมีความแตกต่างกันทางด้านร่างกายแล้ว ยังมีการกระทำหรือการแสดงออกที่เรียกว่าพฤติกรรม ที่แตกต่างกันอีกด้วย ความภาคภูมิใจในตนเอง 1. มีภาวะผู้นำสามารถช่วยเหลือตนเองได้ 2. สามารถทำงานต่างๆได้ตามกำลังของตน 3. มีจิตใจที่เข้มแข็ง หนักแน่น มีความกล้าหาญและอดทน 4. เป็นผู้ที่คอยดูแลความเรียบร้อยภายในบ้าน 5. เป็นผู้ที่มีกิริยามารยาทสุภาพอ่อนโยน และ 6. สามารถให้ความช่วยเหลือผู้อื่นได้ ความภาคภูมิใจในตนเอง เป็นความรู้สึกที่ดีต่อตนเอง เชื่อมั่นและเห็นคุณค่าในตนเอง ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับรูปร่างฐานะ หน้าตา แต่จะขึ้นอยู่กับการทำความดีและการทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น
ก็จบลงไปนะครับสำหรับเนื้อหาที่เราได้เรียนไปในสัปดาห์นี้นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับก็ ครูไม่ได้มีไปงานให้นะครับเพื่อให้เราลดภาระงานลงแล้วก็ได้ พักผ่อนบ้างนะครับ เนื่องจากทำงานในวิชาหลักมาค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับของส่วนของสัปดาห์นี้นะครับ พบกันอีกทีหนึ่งสัปดาห์หน้านะครับครูบอยขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ